คำเตือน ข้อมูลทั้งหมดจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจ สำหรับผู้ที่มีความสนใจแนวทางลอตเตอรี่ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
แม่หญิงบารมีพารวย สวัสดีค่ะ มาเปิดคลิปแรก อี พี ที่หนึ่ง ของงวด หนึ่ง กันยายน กับ เจ็ด แนวทางนี้ จะมีแนวทางเลขซองมือทอง เลขซองโคตรแม่น เลขซองอาจารย์นัท เลขของอาจารย์ปรีชา แอดซันเดย์ แอดนายหนุ่ม และแนวทางของแอดใต้ฟ้า แต่ก่อนที่จะไปดูแนวทางเด็ดๆ ก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม เป็นกำลังใจแอดมินด้วยนะคะ เริ่มต้นกันกับแนวทางเลขซองมือทอง หลังจากที่เข้าต่อเนื่องมาหลายงวด ตอนนี้ก็หลุดไปสองงวดแล้วค่ะ งวดนี้จะแก้มือได้ไหมก็มาลุ้นกันใหม่กับแนวทาง งวดหนึ่งกันยายน เลขซองมือทอง เลขเด่นให้เน้นแปด เลขแปดสวยสุด เลขสองตัวจะมีเลขแปดสอง แปดสี่ แปดห้า แปดหก แปดเจ็ด กับแปดเก้า งวดนี้เลขแปดจะมาไหม ก็มาลุ้นกันนะคะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลค่ะ ต่อกันด้วยแนวทางเลขสองโคตรแม่น หลังจากที่เข้ามาสองงวดติดในงวด สิบหก กรกฎาคม เลขสามหก เข้าสองตัวบนฟ้าตรงๆ และในงวด หนึ่ง สิงหาคม สี่หนึ่ง ก็เข้าสองตัวบนฟ้าเป๊ะๆ และก็มี สี่หก เข้าสองตัวล่างตรงๆด้วยค่ะ เข้าทั้งบนและล่างเลยนะคะสำหรับงวด หนึ่ง สิงหาคม แต่ก็มาหลุดไปในงวด สิบหก สิงหาคมที่ผ่านมานี่เองค่ะ ไม่มี หกเจ็ด และไม่มี สองแปด เลขเด่นก็หลุดนะคะ งวดนี้ก็ขอให้เลขโคตรแม่น กลับมาแม่นในงวด หนึ่ง กันยายนนี้ค่ะ ไปดูกันเลยกับแนวทางงวดนี้ เลขสองโคตรแม่น เลขเด่นมากที่สุดให้เด่นหนึ่ง สองตัวเด่นสุดมี หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสี่ กับ หนึ่งหก เลขเด่นรองให้เด่นห้า สองตัวเด่นรองมี ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสี่ กับ ห้าหก และเลขเด่นสำรองให้เด่นแปด สองตัวสำรองจะมี แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสี่ กับ แปดหก และเลขเด่นแปดนี้ก็ให้มาตรงกันกับแนวทางของเลขซองมือทองชุดเมื่อกี้เลยค่ะ โดยมีคู่เด่นที่ตรงกันก็คือเลข แปดสี่ กับ แปดหก นะคะ ก็มาลุ้นกันว่าเลขซองมือทองจะให้แม่นในงวดนี้ไหม ขอบคุณเจ้าของข้อมูลค่ะ ตามมาด้วยแนวทางของเลขซองอาจารย์นัท หลังจากที่มีผลงานมาหลายงวด งวดนี้แนวทางของอาจารย์ก็สะดุดไปเหมือนกันค่ะ หลุดทั้งเลขสองตัวแล้วก็เลขเด่นเลยนะคะ เลขเก้ากับเลขห้างวดนี้ไม่มาสักตัวเลยค่ะ เอาเป็นว่างวดหนึ่งกันยายนนี้ ก็ขอให้แนวทางของอาจารย์กลับมาเข้าทั้งบนและล่างเลยนะ สำหรับแนวทางงวดหนึ่งกันยายน อาจารย์นัดให้เด่นหนึ่งกับแปด เลขสองตัวเด่นหนึ่งจะมีหนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งเก้า ศูนย์หนึ่ง หกหนึ่ง กับเจ็ดหนึ่ง และเลขสองตัวเด่นแปดก็จะมีเลขแปดสี่ แปดห้า แปดเก้า สามแปด ศูนย์แปด กับสองแปด ซึ่งเลขเด่นแปดก็ไปตรงกันอีกกับสองซองก่อนหน้านี้เลยค่ะ เลขซองมือทองกับเลขซองโคตรแม่นนะคะ ตรงกับเลขซองมือทองจะมีเลขสองแปด แปดสี่ แปดห้า กับแปดเก้า และตรงกับเลขซองโคตรแม่นก็คือเลขศูนย์แปด แปดสี่ กับแปดหกค่ะ งวดนี้ก็มาดูกันว่าเลขซองของอาจารย์นัทจะมาไหม ขอบคุณเจ้าของข้อมูลค่ะ ถัดมาก็เป็นแนวทางของอาจารย์ปรีชา ผลงานสองงวดหลังสุด งวดหนึ่งสิงหาคม แนวทางของอาจารย์มีสี่หนึ่งเข้าสองตัวบนฟ้าตรงๆเลยนะคะ แต่ว่างวดสิบหกสิงหาคมที่ผ่านมา แนวทางของอาจารย์หลุดไปค่ะ จะมาแบบงวดเว้นงวดไหม ก็มาลุ้นกันใหม่กับแนวทางของอาจารย์ปรีชา งวดหนึ่งกันยายน เลขรัฐบาลให้วิ่งห้ารูดห้า เลขสามตัว เก้าแปดสาม ห้าแปดสาม แปดห้าสี่ เก้าห้าศูนย์ กับแปดห้าหนึ่ง สองตัวมีห้าสี่ ห้าหนึ่ง ห้าศูนย์ เก้าห้า เก้าศูนย์ แปดสาม ห้าแปด เก้าสาม กับห้าสาม งวดที่แล้วหลายๆสำนักก็เทใจให้กับเลขห้านี่แหละค่ะ แต่ว่าเลขห้าไม่มาเลยนะคะ ทำงานน้อยจริงๆสำหรับเลขห้าปีนี้ ใครตามเลขห้าก็น่าจะช้ำใจอยู่ไม่น้อย หรือว่าจะมาในงวดนี้ไหม ก็มารอดูกันนะคะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลค่ะ ต่อกันด้วยแนวทางเลขใบสีดำชุดนี้ของ แอสซันเดย์ ผลงานงวดที่แล้วก็เข้าแค่เพียงเลขเด่นเท่านั้นนะคะ มีเลขหกไปเข้าหลักสิบบนค่ะ งวดนี้จะมาไหมก็มาลุ้นกันใหม่กับแนวทางของ แอสซันเดย์ งวดหนึ่งกันยายน เลขรัฐบาลให้เน้นเจ็ด ฟันเจ็ด สองตัวให้ฟาดหกเจ็ด ให้เน้นเจ็ดสองกับเจ็ดเก้า เติมเต็มสองตัวมีหกหนึ่งกับหกแปด สามตัวให้สองเจ็ดเก้ากับหนึ่งหกแปด เลขหกหนึ่งกับหกแปดนี้ก็ไปตรงกันกับเลขซองโคตรแม่นเลยค่ะ จะมาไหมสำหรับแนวทางใบสีดำงวดนี้ของ แอสซันเดย์ ก็มาลุ้นกันนะคะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลค่ะ ไปต่อกันกับแนวทางของนายหนุ่ม เลขไทยชุดเต็ม ถ้าไม่ผิดพลาด ใบสีขาวใบนี้นะ ผลงานสองงวดหลังสุด เข้ามาสองงวดติดเลยค่ะ ในงวดหนึ่งสิงหาคม จะมีเลขหกสี่เข้าสองตัวล่าง และในงวดสิบหกสิงหาคมที่ผ่านมา ก็มีหกเจ็ดเข้าสองตัวบนตรงๆเลยนะคะ มาลุ้นกันต่อกับงวดที่สามของนายหนุ่ม หนึ่งกันยายน เลขไทยชุดเต็ม ถ้าไม่ผิดพลาด ต้องมาเลขหกสอง หกหนึ่ง หกสี่ หกเก้า เก้าสอง สองหนึ่ง สองสี่ หนึ่งเก้า กับ เก้าสี่ ก็จะมีเลข สองหนึ่ง หกหนึ่ง กับ หนึ่งเก้า นี่แหละค่ะ ที่ไปตรงกันกับตัวเลขของอาจารย์นัทนะคะ เลขของนายหนุ่มจะมาตัวไหนจะเข้าเป็นงวดที่สามไหม ก็มาลุ้นกันค่ะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะคะ ปิดท้ายกันกับแนวทางชุดนี้ที่หลายๆคนรอคอย แนวทางของแอดใต้ฟ้า ซึ่งมีผลงานในช่วงกลางปีเดินดีมากๆ ในห้างวดหลังสุด เลขเด่นยังไม่หลุดเลยนะคะ วิ่งรูดเข้าทุกงวดเลยค่ะ ในส่วนของเลขสองตัวก็เข้าทั้งหมด สี่ งวด มี สี่สิบ มาในงวด สิบหก มิถุนายน สามสิบ มาในงวด หนึ่ง กรกฎาคม สำหรับงวด หนึ่ง สิงหาคม เลขล่างมา สี่สิบหก และเลขบนมา สี่สิบเอ็ด เข้าทั้งบนและล่างเลยค่ะ ล่าสุด สิบหก สิงหาคม เลข หกเจ็ด ก็เข้าสองตัวบนตรงๆนะคะ มาลุ้นกันอีกกับแนวทางงวด หนึ่ง กันยายน แอดใต้ฟ้า เลขรัฐบาล ให้วิ่ง เจ็ด รูด เจ็ด สองตัวให้เน้น เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดห้า เจ็ดแปด กับ เจ็ดเก้า ก็จะมี เจ็ดแปด ตรงกันกับเลขซองมือทอง และก็มี เจ็ดสอง กับ เจ็ดเก้า ตรงกันกับเลขใบดำของแอดซันเดย์นะคะ เลขของแอดใต้ฟ้าจะเข้าอีกในงวดนี้ไหม ก็มาลุ้นและตื่นเต้นไปด้วยกันค่ะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลมากๆนะคะ และขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม เข้ามาติดตามและให้กำลังใจกันค่ะ สุดท้ายนี้ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นแนวทางที่ดี แต่ถ้าหากว่ามีข้อผิดพลาดประการใด แอดมินก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ